อาตมาไม่ได้มาเที่ยวนะโยม เพียงแค่เอาภาพเข้ามาใส่เอาตัวเองเข้าไปแค่นั้นไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้หรอก พุทธเจ้าเคยถามตอบกับพราหมณ์ ซึ่งเราก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น พุทธเจ้าถามพราหมณ์ว่าอะไรคมที่สุด พราหมณ์ตอบว่ามีดที่ลับแล้วคมที่สุด พุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ วาจาที่ใส่ร้ายคนอื่นทำร้ายหัวใจคนอื่นนั่นแหละเป็นวาจาที่คมที่สุด พระเจ้าถามว่าอะไรไกลที่สุด พราหมณ์ตอบว่าดวงอาทิตย์ไกลที่สุดจักรวาลไกลที่สุดพระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตที่มีความยาวนานที่สุด นั่นถือว่า สิ่งที่อยู่ที่ไกลที่สุดก็คืออดีตนั่นเอง พระเจ้าถามว่าอะไรใหญ่ที่สุด พราหมณ์ตอบว่าภูเขา โลกหรือว่ามหาสมุทรใหญ่ที่สุดพระเจ้าตรัสตอบว่าตัณหาความทะยานอยากใหญ่ที่สุดเพราะเป็นการก่อภพก่อชาติไม่มีที่สิ้นสุด พระเจ้าถามว่าอะไรหนักที่สุด พราหมณ์ตอบว่าหินเหล็กแร่น้ำหนักที่สุดพระเจ้าตรัสว่าคำสัญญาใดๆที่พูดง่ายแต่ทำยากนั่นแหละ หนักที่สุด พระพุทธเจ้าถามว่า อะไรเบาที่สุดพราหมณ์ตอบว่านุ่นสำลีลมใบไม้แห้งเบาที่สุดพุทธเจ้าตรัสว่าการปล่อยวางการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเบาที่สุด พุทธเจ้าถามว่าพราหมณ์อะไรใกล้เราที่สุดพราหมณ์ตอบว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องพุทธเจ้าตรัสว่าความตายที่วิ่งตามตัวเราทุกวันนั่นแหละใกล้ที่สุด พุทธเจ้าถามพราหมณ์ว่าอะไรที่ ง่ายที่สุดพราหมณ์ตอบว่า กินนอนพูดหรือหายใจง่ายที่สุด พุทธเจ้าตรัสตอบว่าการพูดธรรมะให้แสงแสงสว่างแก่คนง่ายที่สุดและเป็นประโยชน์แก่คนมากที่สุด ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ในสิ่งในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย สิ่งที่เราจะต้องศึกษา เราเรียกว่าเป็นพระ เรียกว่าเป็นเสขะก็คือผู้ยังต้องศึกษาแต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทั้งหลายถือว่าเป็นอาเสขะ แปลเพราะว่าผู้ไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องศึกษาแล้วสามารถหลับตาก็มองเห็น ลืมตาก็สามารถจะมองเห็น พระพุทธเจ้าหรือพระสาวกผู้ได้อภิญญาได้ฌานสมาบัติสามารถจะเป็นผู้รู้แจ้งโลกนี้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว นั่นเป็นจุดมุ่งหมายที่พวกเราจะต้องสั่งสมบารมีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เรียกว่าสั่งสมความดีกันไว้ เพราะสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เราไปสู่จุดมุ่งหมาย ของการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เรียกว่าระลึกชาติหนหลังก็ได้ หรือรู้อนาคตก็ได้ คนเราเกิดมาก็อยากจะรู้ว่าชาติก่อนเนี่ยเคยเกิดเป็นอะไร ตายแล้วไปไหน หรืออนาคตคนอื่นและเราเป็นอย่างไร เราจะรู้ได้ ก็ด้วยการปฏิบัติธรรมด้วยการสร้างบารมี นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาประพฤติปฏิบัติมาใส่ใจ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นเหตุได้รู้สิ่งต่างๆ รู้ตามพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งทำให้เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดมีความทุกข์ยาก มีความลำบากใจ มีความกังวลกระวายเหมือนกับปัจจุบันนี้ เหตุนั้นอย่าไปหลงอย่าไปติดกับสิ่งที่มีความสุขน้อย เต็มไปด้วยทุกข์ เต็มไปด้วยความยากลำบากแร้นแค้นในการทำมาหากินเจริญพร